เก่าเอ้ยเก่าเก่าเชเชค่ะเชโยมาโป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 
ปุ๊บปุ๊บโปโป โอ้โหเก่งค่ะ จุ๊บหนึ่งทีเลยชอบจัดเต่า เฟรมทำอะไรคะ
นี่แกะชื่อแบกค่ะ
แปะติ๊กเกอร์รูปสัตว์นะคะ มีตัวอะไรมั้งคะเนี่ยไหนบอกโกโกดิ
เนี่ย
ปลาปลากระเป้า
เนี่ย
ปลา
เนี่ย
ปลาหมึก
เนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
มืด
อันนี้อะไร นก
รถ
เอามาแปะ
ค่ะเริ่มได้ค่ะ
เย้
อันแรกก่อนนะ
โอเค
นี่นี่ตัวอะไร เฟรมหาดิเฟรมหาดิอ่ะคือตัวไหน
เอานี่ค่ะ
เก่ง
ให้เฟรมแปะค่ะ โอ้โหแปะช่องว่างนะคะตามรูปสัตว์นะคะ ปลาวาฬนะคะก็จะมาแปะตรงนี้นะคะแปะตรงนี้นะคะนี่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 นะ
เดี๋ยวยังไม่ได้แกะเลย อ่ะเฟรมแปะตามรอยนะ
โอ้โหเก่งมากค่ะตบมือก่อนตบมือโอ้ย
อันนี้ตัวไหนอันนี้ตัวไหนไหนชี้ หาเจอปะเนี่ยดูดิ
นี่ ใช่ชื่อเล่
โอ
อันนี้ตัวอะไร
้
คือตัวอะไร
เรียกว่าอะไรคะ
มาน้ำ
เออเก่งมากค่ะโอ้โห
มาให้เป็นแปะเอง
แปะสวยๆนะ
เก่งที่สุดค่ะ ดูดิ โอ้โหเก่งค่ะ
และอันเนี้ย ตัวไหน
นี่ค่ะ
โอ้โหเก่งอีกแล้วค่ะ
คือตัวอะไร
สาม
อ๋อฉลามนะคะ
สามโมงเย็นเลย
ฉลามบุกปะ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหเก่งค่ะ
ตัวนี้อ่ะเฟรม
หาที่หาที่
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนนะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ อยู่หน้านี้นี่อยู่ในหน้านี้อันไหนอยู่ในหน้านี้
ดูรูปก่อนดูรูปดิ
นี่
โอ้ใช่ค่ะเก่งมากค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
คือตัวอะไร แปะสวยๆนะ
แปะ สวยๆแปะสวยๆอือหือ โอ้โหเก่งค่ะ
หน้าสอง หา เนี่ย
นี่
ตัวอะไรคะน่ะ
มือ
โอ้งูค่ะ
งู
เก่งมากค่ะ
มือมือ มีมือ
แปะสวยๆแปะให้สวยๆสวยค่ะ
เนี่ย
นี่
โอ้ตัวอะไรคะ
เต่าค่ะ
อ๋อค่ะ
เนี่ย
ร้องเพลงเต่าดิ
เต่าเอ้ยเต่าเต่าเชเชค่ะเชโยมาโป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 
ปุ๊บปุ๊บโบโบ โอ้โหเก่งค่ะ จุ๊บหนึ่งทีเลยชอบจัดเต่าโอ้ เดี๋ยวโควิดหมดไปดูเต่านะ
เนี่ยตัวนี้
อันไหนดีนะเห็น
นี่อยู่หน้านี้อยู่หน้านี้อยู่หน้านี้ นี่ดูภาพก่อน ตัวไหน
เอ๊ะหาเจอไหมนะ หาเจอไหมนะ
ไม่เจอ
อยู่หน้านี้ คือตัวไหนอะดู
ไม่เจอเลย
ไม่เจอข้ามไปก่อนค่ะเอาตัวอื่นก่อน
อันนั้นตัวนี้
โอ้เก่งค่ะ
ใช่
เก่งค่ะแล้วดูตัวนี้ดิตัวนี้ดิตัวนี้ดิ
อ่ะแล้วตัวนี้ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
นี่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 
เนี่ย
เก่งค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ปานิโม
ปลามีโม่
ปานิโมเฟยรู้จักปะ เสร็จแล้วสองหน้า
เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหม
โอ้ตบมือเลยค่ะโอ้โห
อ่ะเปิดหน้าต่อไป
โอ้โห
อ่ะ นี่ตัวอะไร
เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะ
หอย
หอย หอยอะไร
หอยหอยนี่
หอยเชลล์ หอยเชลล์ดิ อันนี้ปลาดาว
โอ้โหเก่งค่ะ
อันนี้นี่ตัวอะไร
กุ้ง
โอ้โห
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไง
เออกุ้งกุ้ง
กุ้ง กุ้ง
กุ้งเฟรมชอบกินปะ ชอบปะ
เงา
อืม
หยิบเอง
ฮะ
ตัวอะไร
ลูกบอลดัก
ปลาปลากระเป้า
<laughs> ปลาปักเป้าเฟรมเรียกบอลยักษ์
ปลา
<laughs>
อ่ะ แปะนี่ ชูให้โปดูก่อนตัวอะไร
ตัวอะไรคะตัวอะไรคะอันนั้นเรียกว่าอะไร
ปลามุ่ง
อ๋อปลาเหรอคะ อืม
เนี่ย
อ่ะ เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
อันนี้
อ่ะ ไหน
อะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรเฟรม ฮะ
ปลาหมึก
ปลามืด
เอ้ย
เนี่ย นี่ แปะ นี่มีแปะใช่
อือหือเก่งนะเน
คือี่
ยถึงไม่รู้รูปปลาแต่ก็ดูรูป เอานะคะ
ไม่ใช
เอ้
่
ยใช่ป่ะใช่ป่ะ อือหือ
อ่ะอีกสองตัว
เนี่ย
ตัวอะไร
ใช่
อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวอะไร
ปู
ปู
อืมเก่งค่ะ
ไม่ไงอ่ะ
ไหนอ่ะหาให้เจอ
นะ
ใช
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟรมด้วยนะคะ
่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย